ดีครับผมน้านาย family ครับผมสวัสดีแม่ FC ทุกท่านครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผม
ไป
ครับ วันนี้ น้านายก็ได้มีโอกาสนะครับมา ที่ เขาชีจันทร์นะครับถือว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตของน้านายเลยนะครับ ที่ได้มาเที่ยวนะครับ ได้มาชม พระใหญ่นะครับที่ เขาชีจันทร์นะครับ เป็นครั้งแรกในชีวิตจริง ๆ ครับ อยู่พัทยา ก็นานอยู่นะ ก็นานอยู่นะครับ แต่ไม่เคยมีโอกาส มาสักทีเลยนะครับ แค่ผ่านนะครับ
ยัง
เนี่ย เขามีทุ่งทานตะวันด้วยนะครับนี่ พาหลานน้องสาวมาด้วยหลานกับน้องสาวก็ไม่เคยมานะครับ อยู่พัทยายังไง อยู่หลังเขาชีจันทร์แต่ไม่เคยมาเลย วันนี้ได้มานะ
สุดยอดตากล้องตา
นี่ตากล้อง นี่เป็นทุ่งทานตะวันนะครับ ก็สามารถที่มาถ่ายรูปได้นะครับ สวยมากๆเลยนะครับ โอ้
ตากล้อง
เมล็ดทานตะวัน
เดี๋ยวเราไปจะเดินไปทาง หน้าองค์พระใหญ่ครับผม เขาชีจันทร์นะครับ
ตากล้องตากล้องสุดยอดเลย ตากล้องสุดยอดเลย
นักท่องเที่ยวชาวจีนเยอะครับแต่ ชาวจีนเยอะเลย มาไหว้พระใหญ่
อย่าเพิ่งไป
รถบัสนี่จอด3 คันเมื่อกี้เยอะเลยออกไปละ ไปเดี๋ยวเราไปที่ หน้าองค์พระครับผม ไปเดินไป
แล้วค่อยมาถ่ายกัน
เดินไปเลย
อะไรอีกไปลง
โอ้นั่นดอกอะไร
เอาลง ต้นข้าวต้นข้าว
ไปเด้อ
ดอกตะวันดอกตะวันจิ๋ว
ดอกตะวันจิ๋ว
ดอกตะวันจิ๋ว ทานตะวันจิ๋ว
ไปเดินเดินไปโอ้อันนี้นักท่องเที่ยวเยอะมากเลยครับผม นี่ ทางขาขึ้นขาลงครับ
ไปเอาส้ม
มาแล้วไปไหนไป
ตรงนั้นน่าถ่ายว่ะ
ไหนตรงไหนน่าถ่าย ถ่ายข้างบน
ตากล้อง โอ้ทำไมยังใหญ่อ่ะ
เดินไปก่อนเลยเดินไปก่อน
หัวหิน หัวหิน
หัวหิน
โคตรใหญ่เลย
บริการถ่ายรูปด้วยนะครับถ่ายรูปด่วนนะคือถ่ายรูปเสร็จแล้วก็ จะมีเวลาลงมาปุ๊บพนักทัวร์เขาจะ มาให้ สนใจก็ซื้อเอา ภาพละมนามองภาพเท่าไหร่100บ่ ภาพละ100มีกรอบ โอ้ นี่แหละเขาเรียกว่า เซาะกราวจริงๆ ทีมงานสุรินทร์ เซาะกราวครับ
ไม่เคยออกจาก
ไม่เคยออกจากป่านะเนี่ย
ไม่เคยออกจากป่า
อยู่แต่ในบ้านนะดู
ในบ้าน
ขนาดอยู่ใกล้ทะเลก็ไม่ได้พาไปเที่ยวทะเลนะ หรือว่า ได้เปิดหูเปิดตานี่อยู่ตั้งแต่ตัวน้อยๆครับตัวเล็กๆแม่ไม่เคยมาเที่ยวเลย แม่ไม่เคยพาลูกๆมาเที่ยวเลยขนาดอยู่ใกล้ทะเลหาดจอมเทียน อยู่ติดจอมเทียนก็ยังไม่พาลูกไปเล่นทะเลอีก เฮ้ย
มันเหนียว
มันเหนียวอะไร
มันเค็ม
อืม
มันเค็ม อุ้ยใกล้มากเลยแม่ถ่ายรูปไหม เข้าไปถ่ายก็ได้
โอ้
เออไปถ่ายรูปเลย
นักท่องเที่ยวชาวจีนนี่เยอะ เนี่ยเรามาอยู่พัทยาครั้งแรกปีไหนฮะจำได้ไหม เราน่าจะ มาก่อนปี มา
2539
อันนี้สร้างเมื่อปี 2539 นะครับ เขาชีจันทร์ พุทธรูปอะไร พระพุทธอะไร พระพุทธมหาวิอะไร เดี๋ยวไปอ่านข้างใน เดี๋ยวยังไม่ใช่
มหา ชิวะ อะไร
อะไร
เขาให้เข้าแค่นี้
ไปเราเข้าไปขึ้น เดี๋ยวค่อยมาถ่ายรูปข้างหน้า ไปขึ้นไป ข้างบนครับ เวลาระวังลื่นเด้อระวังลื่นนะระวังล้มเด้อ อย่าวิ่งอย่าวิ่งอย่าวิ่ง มหาวชิระ อุตตโม พาส อะไรพาสศาสตร์ครับนี่แหละ พระพุทธมหาวิชระ บอก มหาวชิระ อุตตโม ศาสตร์ ภาศาสตร์ นี่แหละ
Лёва, давай покажи. Намасте. Намасте, руки в намасте. Ну не так, Лёва.
พากันไปไหนละนู่นละ
กลับแล้ว
ว่าลูกกินมาเซ่
ไปแล้วของรัชกาลที่10
ฮะ
รัชกาลที่10นะสร้าง
รัชกาลที่10องศา
อืม
วชิระอุตตโม
นี่ไงชื่อ
เฮ้ย
บอก นี่ครับผม รัฐบาลและประชาชนชาวไทยร่วมกันสร้างพระพุทธ มหาวชิระ อุตโม
อุตตโม
ภาสตาปราสาทพระศาสดา
ศาสดา
นี่ครับผม
ศาสดา
หยอดหรือยังหยอดหรือยัง โอเคหยอดหน่อยหยอดหน่อยเร็ว หยอดนะมองหยอด
แล้วพี่ไก่มา
ไหนพี่ไก่อยู่ไหนพี่ไก่หยอดพี่ไก่
เชื่อหมู ชื่อหมูหมาหมา
หยอดลูกไป ไป เพื่อพัฒนาและบำรุงรักษาหยอดเลย โอเค
มองไม่เห็นนะ
ถูกครับด้วย
ยังไม่ลงเลย
ยังไม่ลง
ยังไม่ลงเหรอ
ให้มันลง
พับครึ่งหนึ่งวะ เออ
ยัง
เอา
มันได้แค่นั้น
มันเต็มวะ เต็มแล้วโอ้ เต็มแล้วหยอดเข้าไม่ได้โอเค
แล้วมันหยอดไม่ได้
ครับ เต็มแล้ว
ใช้รหัสเป็น
มันต้องเอาไม้
ใส่เต็มเออ เต็ม <laughs> เต็มแล้วอ๋อเจ้าหน้าที่มาแกะด้วยอย่าไปหมุนอย่าไปหมุน อีหมุนไปล็อกของเขาอีก
มาถ่ายรูปแล้วมาถ่ายรูปอ่ะอันนั้นกับน้องชินแล้ว
ถ่ายรูปอ่ะเอานางถ่ายให้หน่อย เดี๋ยวส่ง Messenger มา เอานุ้ไปถ่ายวะ
เอามอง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  มองอ่ะ
เดี๋ยวให้สองคนถ่ายก่อนถ่ายให้ ถ่ายด้วยมาถ่ายมานี่ถ่ายด้วยมานี่ มานี่เออ ชินมาชินมานี่ ชินมากับลุงนี่เร็ว
น้องชินอยากดูกล้อง
นั่งบนโซ่
เดี๋ยวก่อนอีกภาพหนึ่ง
นั่งบนโซ่
ครับ ไปถ่ายข้างล่างด้วยปะ
เรื่องหิวข้าว
ข้าวแล้วเหรอเดี๋ยววิ่งเดี๋ยววิ่ง
อะไรหิวข้าวแล้วนะ ไม่หิวข้าวเลยจังเลยยังไม่ถึงไหนหิวข้าวแล้ว ลงแล้วถึงแล้วลงเมื่อกี้ขึ้นนิด อากาศ เริ่มลมแล้ว แล้วก็มันเนี่ยอากาศเย็นด้วยนะ
พาเจ้าถิ่นมาเที่ยว
อากาศหนาวลม
อะไรเนาะ อยู่แถวนี้แต่ไม่เคยมา
เชื่อไหมว่าอยู่แถวนี้แต่ไม่เคยมาสักทีครั้งแรกในชีวิต
เออไม่มีใครเชื่อนะว่าอยู่แถวนี้
อยู่หลังเขาชีจันทร์ อยู่หลังเขาชีจันทร์เนี่ยอยู่หลังเนี่ยอยู่หลังพระพุทธรูปเนี่ย ที่สวนนะที่สวนไทยเนี่ย แค่กิโล3 กิโล 3 กิโล4 กิโล
ประมา ณ5 โล
ไม่ถึงหรอก
ถึงอยู
ไม่ถึงหรอก
่
ไม่ถึงไม่ถึงขับรถรู้เลย4 โล
มีรถไม่ไกล ไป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 ถ่ายรูปหนูไปถ่ายรูป มาแล้วมาแล้วเรา
เห็นมาถ่ายรูปแล้ว
อ๋อนั่นคืออันเนี้ย อาชีพไหนคือลูกอ่อน มาถ่ายมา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 เดี๋ยวถ่ายรูปให้มา
วันนี้ก็ได้
มามาเดี๋ยวถ่ายรูป
มีโอกาสนะครับมา
ตรงนี้ก็ได้
ชมความสวยงามนะครับของเขาชีจันทร์นะครับนี่ ครั้งแรกในชีวิตเลยเด็กๆรู้สึกว่าจะตื่นเต้นมากนะ <laughs> ดูเก๊กท่าหล่อฮะดูเก๊กท่าหล่อเก๊กอีก เอาถ่ายมันก็3 คนถ่าย3 คนอ่ะ
สามคนไปยืนเร็วๆ
ไปยืนแล้วน้องชินอยู่ตรงกลางแล้ว
ยืนเลย เดี๋ยวให้เขาถ่ายรูปก่อนเลยเขาถ่ายรูปก่อนมานี่มานี่
นู่นถ่ายรูปกับพระอย่างนี้ด้วย
มานี่มานี่ เอาไปถ่ายเลยเลย อ่ะถ่ายเลยนาง ถ่าย3 คนแหละ
ต้องถ่าย
เอาละครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับกด
ต้องถ่ายแนว
Subscribe ด้วยนะครับผมพาเด็กๆนะครับมาเที่ยวเขาชีจันทร์แล้วก็คุณพ่อคุณแม่ด้วย
ถ่ายแนวกลางต้อง
<laughs> ไม่เคยมาเลยครับอยู่เมืองไทยแล้วก็อยู่ชลบุรี อยู่สวนไทยๆนี่ไม่รู้ว่ากี่สิบปีนะฮะแต่ไม่เคยมาเที่ยวเลยนะฮะวันนี้ก็เป็นโอกาสดีก็เลยมาเที่ยวแวะเด็กๆมาแวะพาเด็กๆ มาชมด้วยมาเที่ยวด้วยรู้สึกตื่นเต้นนะเนี่ยรู้สึกมีความสุขรู้สึกตื่นเต้นนะเนี่ย โอ้โห
1 2
ครับฝากเป็นกำลังใจให้ <laughs> เป็นกำลังใจด้วยนะครับผมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมกด Subscribe ด้วยนะครับ กดกระดิ่งด้วยนะครับผม
แบบนี้นะพี่ไข่ดีๆ
ขอบคุณครับผม บ๊ายบาย
นี่อย่าเล่น1 2